สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับครูเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นตอนของการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมดนะครับ จากเมื่อก่อนนี้ใช่ไหมเราเรียนสับเปลี่ยนเชิงเส้นอ่ะแต่มีข้อแม้ว่าของที่นำมาเรียนนะครับ ต้องเป็นสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดเลย แต่ถ้าวันนี้ มีสิ่งของบางชนิดที่เหมือนกันอ่ะแล้วต้องเรียนสับเปลี่ยนเชิงเส้นนะครับ จะมีวิธีการเรียนสับเปลี่ยนได้ทั้งหมดกี่วิธีเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผู้ขอทบทวนการเรียนสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดก่อนเนาะสมมุติว่าถ้ามีตัวอักษรสามตัวที่แตกต่างกันก็คือ A B แล้วก็ C นะครับเอามาเรียงเชิงเส้นจะได้กี่วิธี แน่นอนครับจะเป็นสามแฟกใช่ไหมลูกสามแฟกก็คือมีค่าทั้งหมดหกวิธีเพราะฉะนั้นการจัดเรียงหกแบบก็จะเป็นตามนี้เลยที่ครูขึ้นให้หน้าจอ A B C B A C C A B A C B B C A แล้วก็ C B A นะครับแต่ถ้าสมมติว่าตัวอักษรที่เด็กเอามาเรียงอ่ะมันมีบางตัวที่มันซ้ำกันล่ะลองดูนะสมมุติว่าถ้ามีตัวอักษรสามตัวที่ไม่ต่างกันทั้งหมดนะครับเช่น A A แล้วก็ B มีวิธีเรียงสับเปลี่ยนทั้งหมดได้ทั้งหมดกี่วิธีเนาะแนวคิดง่ายๆก็สมมุติว่าลองดูนะสมมุติว่าให้ A ทั้งสองตัวมันแตกต่างกันนะครับสมมุตินะให้ A เป็น เอ หนึ่ง แล้วก็ เอ สอง เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเรียงสับเปลี่ยนทั้งหมดได้ตามนี้นะลูกนะ ก็จะเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง B เอ สอง เอ หนึ่ง B B เอ หนึ่ง เอ สอง เอ หนึ่ง B เอ สอง เอ สอง B เอ หนึ่ง แล้วก็ B เอ หนึ่ง B เอ สอง เอ หนึ่ง ลูกเห็นไหมครับถ้าสมมุติว่าเรามองว่า A ทั้งสองตัวแตกต่างกันก็จะได้หกวิธีเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ทีนี้นะแต่ในความเป็นจริงแล้ว เอ หนึ่ง กับ เอ สอง แตกต่างกันไหมลูก ไม่นะจริง เอ หนึ่ง เอ สอง มันก็คือ A เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจากเดิมที่มันเคยเรียงสับเปลี่ยนได้หกวิธีเด็กมาดูนะนั่นหมายความว่า เอ หนึ่ง เอ สอง บี กับ เอ สอง เอ หนึ่ง บี มันเป็นวิธีเดียวกันนะครับมันก็คือ เอ เอ บี นั่นเอง ส่วน เอ หนึ่ง บี เอ สอง กับ เอ สอง บี เอ หนึ่ง มันก็ถือว่าเป็นวิธีเดียวกันก็คือ เอ บี เอ ถูกต้องไหมครับและสุดท้าย บี เอ หนึ่ง เอ สอง กับ บี เอ สอง เอ หนึ่ง เราก็ถือว่าเป็นวิธีเดียวกันเพราะว่ามันคือ บี เอ เอ จะเห็นว่า มันจะเรียงสับเปลี่ยนได้แค่สามวิธีเท่านั้นเห็นไหมลูกจำนวนวิธีสับเปลี่ยนมันจะลดลงเอ๊ะแล้วถ้าสมมติว่ามันมีของมากกว่านี้ล่ะเราจะมีแนวคิดไปถึงรูปทั่วไปยังไง ลองดูกันนะครับ เราลองมาหาจำนวนวิธีการเรียงสับเปลี่ยนเมื่อสักครู่ใหม่นะครับ ลองดูนะ ถ้าสมมติว่าเราจะเรียงสับเปลี่ยนตัวอักษรของตัว A ตัว A แล้วก็ตัว B นะครับ สมมุติว่าให้มันสามารถเรียงสับเปลี่ยนได้ทั้งหมดเป็น x วิธีนะครับ แล้วในแต่ละวิธีของ x วิธีตรงนี้เราพิจารณาว่า A สองตัวแตกต่างกันใช่ไหมลูก นั่นหมายความว่าถ้าแตกต่างกันสลับที่กันเราถือว่าคนละวิธีนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถสลับที่ระหว่าง A สองตัวนั้นน่ะได้ทั้งหมดสองแฟกวิธี นั่นหมายความว่าการเรียงสับเปลี่ยนคำว่า A A B สามารถทำได้ทั้งสิ้น x คูณกับสองแฟกวิธีนั่นเองถูกต้องไหมครับ แต่เราเรียนมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมลูก ถ้าเรามองว่าสามตัวเนี้ยเป็นแตกต่างกันหมดเลยใช่ไหมครับ หมายความว่าเรียงสับเปลี่ยนของสามสิ่งที่แตกต่างกัน เราก็ต้องทั้งหมดสามแฟกวิธี นั่นหมายความว่าจำนวนวิธีในเรามองแบบแรกก็คือ x คูณสองแฟกกับสามแฟกตัวเนี้ย ต้องมีค่าทำไมลูกเท่ากัน เพราะฉะนั้นจะได้ว่า x คูณสองแฟกเท่ากับสามแฟกหรือว่า x มีค่าเท่ากับสามแฟกส่วนสองแฟกวิธีนั่นเองครับ เราจะมาดูวิธีการเรียงสับเปลี่ยนของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมดนะครับ เราจะมองเป็นรูปทั่วไปเนาะ สมมุติว่าเรามีของทั้งหมด n ชิ้น แต่ว่า n ชิ้นเนี่ยมันมีบางอันที่มันซ้ำกันอยู่ โดยซ้ำทั้งหมด k กลุ่มนะครับอ่ะลองดูนะ สมมติว่าในจำนวน n ชิ้นเนี่ยจะมี n หนึ่งชิ้นที่เหมือนกันเป็นกลุ่มที่หนึ่ง มี n สองชิ้นที่เหมือนกันเป็นกลุ่มที่สอง มีซ้ำแบบนี้ไปจนถึงกลุ่มที่ k นะครับ ก็คือมี nk ชิ้นที่เหมือนกันในกลุ่มที่ k โดยที่ถ้าเราจับจำนวนในแต่ละกลุ่มบวกกันอ่ะมันจะต้องเท่ากับ n ถูกไหมครับ ก็คือ n หนึ่งบวก n สองบวก n สามจนถึง nk อ่ะต้องมีค่าเท่ากับ n สมมุติว่าให้วิธีการเรียงสับเปลี่ยนของพวกนี้มีค่าเท่ากับ x วิธีเนาะ สมมุตินะครับ ในแต่ละวิธีนะครับของการเรียงสับเปลี่ยน x วิธีเนี่ยถ้าเราพิจารณาว่าสิ่งของในกลุ่มที่หนึ่งอ่ะมันเป็นของที่แตกต่างทั้งหมด มันก็จะสามารถเรียงสับเปลี่ยนกันได้ใช่ไหมครับ ได้เป็น n หนึ่ง แฟกวิธีถูกต้องไหมทีนี้เหมือนกันถ้าเราพิจารณาว่าในกลุ่มที่สองอ่ะสิ่งของทั้งหมดอ่ะมันแตกต่างกันทั้งหมดเลย เราก็จะสามารถเรียงสับเปลี่ยนภายในได้ทั้งหมด n สอง แฟกวิธีนะครับ เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนถึงกลุ่มที่ k ถ้าเด็กมองว่าสิ่งของในกลุ่มที่ k แตกต่างกันทั้งหมด นั่นหมายความว่ากลุ่มที่ k ก็จะสามารถเรียงสับเปลี่ยนได้ทั้งหมด nk แฟกวิธีเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นจำนวนที่การเรียงสับเปลี่ยนสิ่งของ n ชิ้นที่แตกต่างกันจะเท่ากับ x คูณ n หนึ่ง แฟกคูณ n สอง แฟกคูณ n สาม แฟกคูณไปเรื่อยๆจนถึง nk แฟกวิธีนั่นเองครับ แต่นะครับแต่ว่าถ้าเรามองแบบนั้นนะหมายความว่าสิ่งของที่นำมาเรียงอ่ะมันแตกต่างกันทั้งหมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ามี n สิ่งที่แตกต่างกันเด็กก็จะสามารถเรียงเท่ากับ n แฟกวิธีนั่นเอง นั่นหมายความว่าจำนวนวิธีการเรียงสับเปลี่ยนแบบ x คูณ n หนึ่ง แฟกคูณ n สอง แฟกคูณไปเรื่อยถึง nk แฟกมันก็ต้องเท่ากับ n แฟกเพราะฉะนั้นครูจะหาค่า x นะครับครูก็ย้าย ตัวทั้งก้อนนี้เลยครับทั้งก้อนนี้เลยเนาะเอาลงไปหารด้านล่างก็จะเป็น x ก็เลยเท่ากับ n fact ส่วนด้วย n หนึ่ง fact คูณ n สอง fact คูณไปเรื่อยๆจนถึง nk fact นั่นเอง x ของเราคืออะไรนะเมื่อกี้นะ จำนวนวิธีการเรียงสับเปลี่ยนของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครูก็เลยสรุปออกมาเป็นว่าถ้ามีสิ่งของ n ชิ้นในจำนวนนี้มี n หนึ่ง ชิ้นที่เหมือนกันเป็นกลุ่มที่หนึ่งมี n สอง ชิ้นที่เหมือนกันเป็นกลุ่มที่สองเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็จนถึงกลุ่มที่ k นะครับจะมี nk ชิ้นเหมือนกันในกลุ่มที่ k โดยที่ n หนึ่ง บวก n สอง บวก n สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึง nk เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ n แล้วจำนวนวิธีการเรียงสับเปลี่ยนของ n ชิ้นดังกล่าวเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ n fact ส่วนด้วย n หนึ่ง fact คูณ n สอง fact คูณ n สาม fact คูณไปเรื่อยๆจนถึง nk fact นั่นเองครับ เราลองมาดูตัวอย่างแรกเลยนะครับตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างที่สี่นะจงหาจำนวนวิธีการเรียงสับเปลี่ยนตัวอักษรทั้งหมดในคำว่า mathematics โดยไม่คำนึงถึงความหมายจะได้กี่วิธีเดิมเนี่ยเราก็คงจะนับว่าเอ๊ะมีกี่ตัวอักษรนะถ้าไม่ถ้าแตกต่างทั้งหมดเราก็จะเป็น n fact เลยใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าถ้าเด็กๆมานั่งพิจารณาดูเนาะคำว่า mathematics มีทั้งหมดกี่ตัวอักษรลูก อ่ะใหม่นะสิบเอ็ดตัวอักษรใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่ามีตัว m อยู่ทั้งหมดสองตัวอักษรที่เหมือนกันใช่ไหมลูก m กับ m มี a อีกสองตัวที่เหมือนกันมี t อยู่อีกสองตัวที่เหมือนกันแล้วก็จะมีตัว h ตัว e ตัว i ตัว c แล้วก็ตัว s อย่างละหนึ่งตัวนั่นหมายความว่าการเรียงสับเปลี่ยนครั้งนี้เราไม่ได้เรียงสับเปลี่ยนของที่เหมือนแตกต่างกันทั้งหมดแล้วนะครับมันมีบางตัวที่มันเหมือนกันใช่ไหมลูกเพราะนั้นใช้สูตรเมื่อสักครู่นี้เลยก็คือจะเป็นสิบเอ็ด fact ส่วนด้วยสอง fact คูณสอง fact คูณสอง fact คูณหนึ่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 ง fact มาจากอะไรบ้างสอง fact ตัวนี้ มาจาก M ที่เหมือนกันสองตัวนะครับสอง fact ตัวนี้มาจาก A ที่เหมือนกันอีกสองตัวและสอง fact ตัวนี้มาจาก T ที่เหมือนกันสองตัวส่วนหนึ่ง fact ทั้งห้าตัวนี้ก็คือมาจากตัวอักษร H E I C แล้วก็ S อย่างละหนึ่งตัวนั่นเองครับแต่ต่อไปเด็กๆไม่อ่าหนึ่ง fact มีค่าเท่าไหร่ลูกเด็กๆหนึ่ง fact มีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยอ่าเราไม่ต้องเขียนก้อนนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันมีค่าเท่ากันเท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับดังนั้นนะครับเด็กๆจะสามารถเขียนได้ว่ามันคือ สิบเอ็ด fact ส่วนด้วยสอง fact สอง fact สอง fact แบบนี้ก็ได้ครับ ตัวอย่างที่ห้านะครับถ้ามีธงสิบผืนเป็นธงสีเหลืองหกผืนแล้วก็เป็นธงสีฟ้าสี่ผืนต้องการนำธงเนี่ยมาประดับริมรั้วในแนวเส้นตรงเดียวกันโดยที่ให้ธงที่อยู่ปลายทั้งสองด้านต้องมีสีเดียวกันจะสามารถจัดเรียงธงให้เกิดรูปแบบต่างๆกันได้กี่แบบนะครับโดยที่ธงที่เป็นสีเดียวกันถือว่าไม่แตกต่างกันนั่นเองลองดูนะครับก็คือ นี่นะครูมีรูปให้สมมติก็จะเป็นธงที่หน้าตาเหมือนกันเลยทั้งหมดสีเหลืองที่เป็นหกผืนแล้วก็เป็นสีฟ้าอีกสี่ผืนเด็กๆลองคิดภาพตามครูซิว่าถ้าเราจะจัดเรียงโดยให้ปลายทั้งสองฝั่งอ่ะเป็นสีเดียวกันอ่ะมันต้องแบ่งเป็นกี่กรณีต้องแบ่งไหม ลองดูนะแบบแรกถ้าสมมติว่าครูจัดปลายทั้งสองเป็นสีเหลือง ได้ไหมครับแบบนี้แล้วตรงกลางก็เรียงสับเปลี่ยนยังไงก็ได้ถูกต้องไหมหรืออีกแบบหนึ่งอ่ะครูจัดปลายทั้งสองเป็นสีฟ้าได้ไหมครับแล้วก็ตรงกลางก็เรียงสับเปลี่ยนไปเรื่อยเลยเพราะฉะนั้นดูแล้วเด็กๆต้องแบ่งออกเป็นทั้งสองกรณีใช่ไหมลูกกรณีที่ธงที่ขึ้นต้น ข้างหน้ากับข้างหลังอ่ะเป็นสีเหลืองกับอีกกรณีหนึ่งคืออ่าธงข้างหน้าจะเป็นสีฟ้าแล้วก็ข้างหลังก็เป็นสีฟ้ามาลองดูนะครับว่าแต่ละวิธีจะมีวิธีการคิดยังไงบ้าง ดูนะสมมุติว่าครูจะให้ปลายทั้งสองด้านเป็นสีเหลืองครูก็หยิบธงมา สองผืนใช่ป่ะจริงๆผืนไหนก็ได้ใช่ไหมลูกอ่ะหยิบมาสองผืนตั้งไว้ที่ปลายทั้งสองจากนั้นก็จะเหลือธงอีกทั้งหมดแปดผืนที่เด็กๆต้องมาเรียงใช่ไหมครับครูก็อ่ะจะวางตรงไหนก็วางไปเถอะถูกไหมลูกขอให้ปลายทั้งสองเป็นสีเหลืองก็พอแบบนี้ หรืออีกกรณีหนึ่งลูกครูเอาธงสีฟ้ามาอยู่ที่ ปลายทั้งสองด้าน ฟ้าไหนก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็เอาทั้งหมดมาที่เหลือแปดอันมาเรียงสับเปลี่ยนกัน ก็จะได้แบบนี้ เนาะอ่ะมาดูวิธีการคิดดีกว่าว่าเด็กๆจะมีวิธีการคิดยังไงนะครับ ลองดูนะเนื่องจากการจัดธงดังกล่าวเนี่ยสามารถแบ่งได้สองกรณีครูก็จะพาเด็กๆไปดูกรณีแรกก่อนคือ กรณีที่ปลายทั้งสองเป็นสีเหลืองนะครับจะจัดได้เพียงแค่แบบเดียวเท่านั้น เด็กๆสงสัยไหมทำไมเป็นแบบเดียวเท่านั้นอ่ะเด็กๆดูนะ อ่ะตรงนี้ จริงๆสีเหลืองมีกี่ผืนครับ มีหกผืนใช่ไหมครูหยิบมาสองทำไมเด็กบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ใช้เป็น พี หกสอง เหมือนในคราวเรื่องที่แล้วนะครับมันไม่ได้เพราะว่าอะไรลูกหกผืนของหนูอ่ะเป็นหกผืนที่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเด็กๆจะหยิบสองผืนไหนมาก็ได้มันก็เหมือนกันจะได้แค่หนึ่งวิธีเท่านั้นระวังตรงนี้ด้วยนะมันจะแตกต่างจากไอ้ข้อที่เป็นเรียงหนังสือคณิตศาสตร์กับเคมีใช่ไหมครับจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าธงอันเนี้ยมันเป็นธงที่หน้าตาที่เหมือนกันเด็กๆจะหยิบผืนเหลืองผืนไหนมาก็ได้ วางต้นกับปลายมันจะได้แค่หนึ่งแบบเท่านั้นคือเป็นเหลืองทั้งต้นและปลายเพราะฉะนั้นตรงกลางอะลูก มันก็จะเหลือสีเหลืองอีกทั้งหมดสี่ผืนสีฟ้าอีกสี่ผืนนั่นหมายความว่าจะเป็นแปดผืนถูกต้องไหมครับเติมคำไปเลยนะซึ่งประกอบไปด้วยสีเหลืองที่เหลืออยู่อีกสี่ผืนเดิมมีหกแต่วางหัวไปหนึ่งวางท้ายไปหนึ่งตรงกลางก็จะเหลือสี่แล้วก็เป็นธงสีฟ้าอีกสี่ผืนอย่าลืมว่าทั้งหมดแปดผืนเนี่ยถ้ามันเป็นของที่แตกต่างกันหมดเลยเด็กๆก็ตอบแปดแฟกได้เลยถูกต้องไหมลูกแต่ว่าธงมันมีลักษณะที่เหมือนกัน หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องหารด้วยสองกลุ่มก็คือหารกลุ่มสีเหลืองกับกลุ่มสีฟ้าก็คือเป็นแปดแฟกหารด้วยสี่แฟกสี่แฟกนั่นเองดังนั้นเด็กๆจะสามารถจัดเรียงทั้งหมดก็คือหนึ่งคูณกับแปดแฟกส่วนสี่แฟกสี่แฟกซึ่งมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบแบบนั่นเองครับเดี๋ยวเด็กครูทดให้ดูก่อนนะแปดแฟกส่วนสี่แฟกสี่แฟกสิ่งที่เด็กๆไม่ควรทำเลยก็คืออะไรลูกไม่ควรเอาสี่ตัดกับแปดอย่างนี้เพราะมันไม่ใช่สี่กับแปดเฉยๆมันเป็นแปดแฟกกับสี่แฟกนะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงดีลูก เด็กๆต้องใช้วิธีการอะไรครับ กระจายถูกต้องไหมอ่ะมาลองกระจายดูนะ เพราะฉะนั้นแปด fac ส่วนสี่ fac สี่ fac ครูก็เลือกกระจายแปด fac เป็นแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณไปจนถึงสี่ fac โอเคไหมครับ แล้วครูก็หารด้วยเลยลูกสี่ fac ตัวแรกครูไม่กระจายเพราะเดี๋ยวครูจะตัดทอนข้างบนนะครับสี่ fac ตัวนี้ครูกระจายเป็นสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งเพราะฉะนั้นสี่ fac ครูตัดสี่ fac สี่คูณสองเป็นแปด ครูตัดเลยอย่างนี้นะครับสามกับหกตัดทอนเหลือสองเพราะฉะนั้นหนูจะเหลือเจ็ดคูณสองคูณห้าซึ่งเจ็ดคูณสองคูณห้ามีค่าเท่ากับเจ็ดสิบแปดนั่นเอง กรณีที่สองนะครับให้ธงที่อยู่ปลายทั้งสองด้านเป็นสีฟ้านะลูกก็จะสามารถจัดได้เพียงแค่หนึ่งแบบเท่านั้นเลยอ่ะลองดูรูปข้างล่างนะก็คือหัวท้ายเป็นสีฟ้าสีฟ้าเหมือนกันทั้งหมดสี่ผืนใช่ไหมลูกหนูหยิบมาสองผืนอย่างที่บอกไปสี่ผืนมันเหมือนกันหมดเลยหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเพราะฉะนั้นจะได้แค่วิธีเดียวเองเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็จะเหลือธงอีกกี่ผืนเหมือนเดิมลูก แปดผืนไหมแต่แปดผืนอันเนี้ย มันเป็นสีฟ้าอีกสองผืนมันมีสี่ใช้ไปแล้วสองเหลือสองแล้วก็ธงสีเหลืองที่ยังไม่ได้ใช้เลยก็คือหกผืนเพราะฉะนั้นมันเป็นการเรียงสับเปลี่ยนสิ่งของที่หน้าตามันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแปด fac ส่วนด้วยสอง fac คูณหก fac สองตัวนี้มาจากสีฟ้าสองผืนแล้วก็หก fac ตัวนี้มาจากสีเหลืองหกผืนนั่นเองเพราะฉะนั้นครูก็กระจายแบบเมื่อสักครู่นี้ตัดทอนกันแล้วเพราะฉะนั้นก็จะสามารถจัดได้ทั้งหมดหนึ่งคูณกับแปด fac ส่วนสอง fac หก fac ก็คือยี่สิบแปดแบบนั่นเองจากทั้งสองกรณีครูก็สามารถสรุปได้ว่าจะสามารถจัดธงที่ตามเงื่อนไขที่โจทย์บอกนะครับแตกต่างกันทั้งหมดเจ็ดสิบบวกยี่สิบแปดซึ่งมีค่าเท่ากับเก้าสิบแปดแบบนั่นเองครับ ตัวอย่างที่หกนะครับ การตั้งรหัสผ่านสำหรับเข้าใช้บัญชีอีเมลหนึ่งจะประกอบไปด้วยเลขโดดแล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษรวมแปดตัวนะครับโดยมีข้อแม้ว่าการตั้งตัว password ตัวเนี้ยจะต้องใช้เลขโดดอย่างน้อยหนึ่งตัวแล้วก็ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ก็ได้อีกหนึ่งตัวนะครับจงหาจำนวนรหัสผ่านทั้งหมดที่เป็นไปได้โดยที่ข้อหนึ่งเลยก็คือไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมเด็กๆคงเคยตั้ง password เนาะมันจะมีข้อข้อแม้ว่าต้องเป็นตัวพิมพ์เล็กหนึ่งตัวพิมพ์ใหญ่หนึ่งตัวหรืออาจจะเป็นแบบว่าเลขโดดทั้งหมดแปดตัวเลยก็ได้แต่ข้อนี้บอกว่าการตั้ง password ของเราอ่ะต้องประกอบไปด้วยแปดตัวอักษรโดยต้องเป็นเลขโดดอย่างน้อย หนึ่งตัวนะครับแล้วก็เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ก็ได้อีกหนึ่งตัวจะตั้งได้กี่แบบลองดูนะ อย่างนี้ได้ไหมอ่ะชื่อครูเองเลย จี ยู เอ็น หนึ่ง สาม สี่ ห้า ได้ไหมครับ ได้เนาะก็คือมีตัวอักษรมีตัวเลขโดดอย่างน้อยหนึ่งตัวใช่ป่ะครูให้ไปตั้งห้าตัวเนี่ยแล้วก็มีตัวอักษรพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่อย่างน้อยหนึ่งตัวเนาะก็มีทั้งหมดสามตัวก็ถือว่าใช้ได้เนาะหรือเป็นคำว่า data เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง ได้ไหม ก็ได้เนาะหรือจะเป็นหนึ่ง สาม a b c d หนึ่ง สาม ได้ไหมครับ ได้อีกเหมือนกันหรือจะเป็น Math CN แบบนี้หก เก้า ได้ไหม ได้ แบบนี้เราลูกได้ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดจำง่ายดี อย่างนี้ได้ไหมลูก ไม่ได้ โจทย์บอกว่าต้องมีภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่อย่างน้อยหนึ่งตัวด้วยใช่ไหมครับ แต่ที่หนูตั้งมาเนี่ยเป็นอะไรหมดเลย เป็นตัวเลขหมดเลย เพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้แบบนี้ไม่เอา หรือแบบนี้ได้ไหมคำว่าตั้ง password เป็นคำว่าชลบุรีได้ไหมลูก ก็ไม่ได้อีก เพราะว่าโจทย์บอกว่าต้องมีเลขโดดอย่างน้อยหนึ่งตัวใช่ไหมครับ แต่ที่หนูตั้งมามันเป็นตัวอักษรหมดเลยทั้งแปดตัว เพราะฉะนั้นแบบนี้ก็จะถือว่าไม่ได้เนาะ อ้าว แล้วจะทำยังไงดี พอจะนึกภาพออกไหมครับว่าเราจะเริ่มยังไงดี ถ้านึกไม่ออกลองดูนะ รหัสของเรามีแปดตัวนะ ครูตั้งไว้เลยแปดตำแหน่ง ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สี่ จนถึงตำแหน่งที่แปดนะครับ เด็กๆจะสามารถใช้เรื่องหลักการคูณมาช่วยได้นะ ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นอะไรได้บ้างลูก เดี๋ยวบอกว่าครูแล้วมันจะคิดยังไงอ่ะ มันนั่งเป็นตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด แล้วมันต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัว เอาอย่างนี้ เด็กๆคิดเงื่อนไขแบบว่าปกติก่อนเลย สามารถตั้งได้ทุกรูปแบบ จะเป็นเลขโดดทั้งหมดก็ได้ จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมดก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยหักออกแล้วกัน โอเคไหมครับ วิธีลองดูนะ สมมุติว่าครูตั้ง password แบบไม่มีเงื่อนไขได้เลย เป็นตัวอักษรทั้งหมดเลยก็ได้ หรือเป็นตัวเลขทั้งหมดเลยก็ได้ ลองดูนะครับ เพราะนั้นตำแหน่งที่หนึ่งลูก เราสามารถใช้เลขโดดได้ทั้งหมดสิบตัว ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า ใช้ตัวอักษรพิมพ์เล็กได้ทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว คือตั้งแต่ A เล็ก B เล็ก จนถึงตัวตัว Z หรือตัว Z เล็กนะครับ ได้ทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว และอีกแบบหนึ่งก็คือหนูอาจจะใช้ตัวอะไรลูก ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ตั้งแต่ตัว A ใหญ่ B ใหญ่จนถึงตัว Z ใหญ่หรือว่า Z ใหญ่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นหนูเลือกมาหนึ่งตัวจากที่หนูเลือกได้คือ สิบ บวก ยี่สิบหก บวก ยี่สิบหก ก็จะได้ทั้งหมด หกสิบสอง วิธี ถูกไหมลูก เด็กๆใช้หนึ่งตัวจาก หกสิบสอง วิธีนะครับ ตำแหน่งที่สองก็เช่นเดียวกัน โจทย์เขาไม่ได้บอกว่าห้ามซ้ำนี่ใช่ไหม ก็ได้ทั้งหมด หกสิบสอง ตำแหน่งจนถึงตำแหน่งที่แปดลูกก็ หกสิบสอง เพราะนั้นจากหลักการคูณเด็กๆจะสามารถตั้ง password ตัวนี้ได้ทั้งสิ้น หกสิบสอง คูณ หกสิบสอง คูณไปเรื่อยๆจนถึงตำแหน่งที่แปดนั่นเองครับ นะอ่ะเพราะฉะนั้นดูก่อนนะ ครูจะตั้งแบบไม่มีเงื่อนไขก่อนเลยก็คือเป็นอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นการตั้งรหัสผ่านน่ะจะประกอบไปด้วยเลขโดดและตัวภาษาอังกฤษรวมแปดตำแหน่งจากเลขโดดที่สามารถใช้ได้คือ ศูนย์ถึงเก้า มีสิบตัวถูกไหมภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็ก ยี่สิบหก ตัว และภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว เพราะฉะนั้นโดยหลักการคูณเด็กสามารถทำได้ทั้งหมด สิบ บวก ยี่สิบหก บวก ยี่สิบหก ทั้งหมดยกกำลังแปด ทำไมยกกำลังแปดลูก เพราะหนูมีทั้งหมด แปด ตำแหน่งใช่ไหมครับ จับคูณกันทั้งหมดก็จะเป็น หกสิบสอง ยกกำลังแปด แต่ เกิดอะไรขึ้น อย่างที่บอกไปใช่ไหมครับ แต่วิธีดังกล่าวเนี่ยมันสามารถมีกรณีที่เป็นเลขโดดทั้งแปดตัวเลยก็ได้ใช่ไหมครับ แบบเมื่อกี้เนี่ย หรืออาจจะมีกรณีที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก และพิมพ์ใหญ่ที่ไม่ตรงกับที่โจทย์กำหนดไว้เพราะฉะนั้นต้องหักออกใช่ไหมครับแต่ทีนี้เราจะหักออกเท่าไหร่อ่ะเด็กๆก็ต้องมาคิดว่าเอ้ยถ้าสมมติเราตั้งรหัสผ่านทั้งแปดหลักอ่ะเป็นเลขโดดทั้งหมดเลยมันจะสามารถทำได้กี่ตัวเอาลองดูนะสมมติ password มีแปดตำแหน่งนะครับครูจะลบกรณีที่เป็นไปไม่ได้ก่อนก็คือห้ามใช้ก็คือเป็นเลขโดดทั้งแปดตัวเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่หนึ่งเลขโดดก็ใช้ได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า สิบตัวจนถึงตำแหน่งที่แปดมันก็ได้สิบ สิบ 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 สิบเพราะฉะนั้นโดยหลักการคูณเราก็จะลบออกทั้งหมดสิบกำลังแปดวิธี ก็คือเป็นตัวเลขทั้งหมดแปดหลักเลยถูกต้องไหมอีกกรณีหนึ่งที่ต้องลบออกก็คือเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งแปดตำแหน่งเลยครับใช้ไม่ได้ อ่ะลองดูนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่หนึ่งถ้าเราใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษหมดจะเป็นพิมพ์เล็กก็ได้ใช่ไหมลูกหรือพิมพ์ใหญ่ก็ได้ใช่ไหมลูกพิมพ์เล็กนี้หกตัวพิมพ์ใหญ่นี้หกตัวเพราะฉะนั้นทั้งหมดหนูสามารถเลือกได้ทั้งหมดห้าสิบสองตัวใช่ไหมครับตำแหน่งอื่นก็เช่นเดียวกันหนูสามารถเลือกได้ทั้งหมดห้าสิบสองวิธีห้าสิบสองตัวเนาะเพราะฉะนั้นโดยหลักการคูณเด็กก็จับมาคูณกันนั่นหมายความว่าครูเติมในช่องว่างนะ เด็กๆสามารถ เลือกตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดยี่สิบหกตัวแล้วก็พิมพ์ใหญ่ยี่สิบหกตัวเนี่ยเอามาตั้งรหัสผ่านที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งแปดตัวจะได้ทั้งหมดยี่สิบหกบวกยี่สิบหกยกกำลังแปดนะครับเด็กๆครูลืมนะยกกำลังแปดหรือว่าเท่ากับห้าสิบสองยกกำลังแปดวิธีนั่นเอง นั่นคือวิธีที่เราต้องหักออกเพราะว่ามันไม่ตรงตามเงื่อนไข นั่นหมายความว่าเด็กๆสามารถจะตั้งรหัสผ่านที่มีเลขโดดอย่างน้อยหนึ่งตัวและตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งตัวได้ทั้งสิ้นหกสิบสองกำลังแปดนะครับลบออกกรณีที่เป็นเลขโดดอันนี้เนาะเลขโดดแปดหลัก กับ กรณีที่เป็นตัวอักษรใช่ไหมลูก ก็จะเป็นหกสิบสองทั้งหมดกำลังแปดลบสิบกำลังแปดลบห้าสิบสองกำลังแปดนั่นเองครับ ข้อสองนะครับใช้เลขโดดซ้ำสี่ตัวแล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษซ้ำสามตัวเนาะ เด็กๆพอจะมองออกไหมว่าจะเริ่มจะเริ่มต้นจากอะไรดีจะใช้หลักการแบบเมื่อกี้ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าลักษณะ password ที่สามารถตั้งได้เป็นยังไงเนาะอาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เอ เอ แล้วก็สามได้ไหมแบบนี้ได้ไหมเลขโดดซ้ำกันสี่ตัวแล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษซ้ำกันสามตัวได้ไหมลูกได้อยู่เนาะหรืออาจจะเป็น สอง บี สอง บี สอง บี สอง ดี อย่างนี้ได้ไหม ได้ก็คือมีเลขโดดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สองตัวซ้ำกันสี่ สี่ตัวนะครับเลขสองซ้ำสี่ตัวเนาะแล้วก็จะเป็นตัว B ซ้ำกันสามตัวแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัว D dog หรืออาจจะเป็น Z Z Z เก้า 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 A ได้ไหมก็ทำได้ อ่ะแล้วเด็กๆจะเริ่มยังไงอ่ะจะเริ่มแบบเมื่อกี้ป่ะตั้งมันแปดตัวได้ไหม ถ้าถามว่าตั้งได้อ่ะหลักแรกเด็กๆจะเอาได้กี่วิธีลูก มองได้ไหม ทำไม่ได้เนาะทำไงดีอ่ะ มีวิธีอย่างนี้ลูกคือเด็กต้องอันดับแรกนะเด็กต้องมีวัตถุดิบก่อนก่อนที่จะมาเรียงสับเปลี่ยนแบบนี้ก็คือเอ่อครั้งที่แล้วอ่ะวัตถุดิบเราสามารถเลือกได้เลยคือเป็นตัวเลข อะไรก็ได้หนึ่งตัวแล้วก็เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหนก็ได้อีกหนึ่งตัวใช่ไหมครับมันก็เลยเป็นสิบบวกยี่สิบหกบวกยี่สิบหกก็คือจะเป็นเท่าไหร่นะหกสิบสองกำลังหกสิบสองใช่ไหมลูกหกสิบสองกำลังแปดแต่ตอนนี้มันสามารถมันไม่สามารถทำได้เพราะว่าเราต้องมากำหนดก่อนว่าเฮ้ย เลขโดดที่จะซ้ำสี่ตัวมันจะเป็นเลขอะไร ถูกไหมแล้วตัวอักษรที่จะใช้ซ้ำภาษาอังกฤษสามตัวนั้นน่ะจะเป็นตัวอะไร และอีกหนึ่งตัวที่เหลือมันควรจะเป็นลักษณะใดเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องต้องวางแผนก่อนว่าสามอันก็คือหนึ่งก็ต้องเลือกก่อนว่าจะให้เลขโดดตัวไหนอ่ะใช้ซ้ำสี่ตัว ถูกไหมลูกสองจะต้องเลือกก่อนว่าภาษาอังกฤษที่จะให้ซ้ำอ่ะจะใช้ภาษาอังกฤษตัวไหน และสามอีกหนึ่งตัวที่จะเอามาใช้อ่ะเด็กๆจะสังเกตเห็นไหมว่าครูใช้เป็นตัวเลขก็ได้ใช้เป็นพิมพ์ใหญ่ก็ได้หรือใช้เป็นพิมพ์เล็กก็ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเลือกว่าอีกหนึ่งตัวที่จะนำมาใช้อ่ะมันจะใช้เลขโดดหรือตัวภาษาอังกฤษตัวใดนะครับที่ต้องไม่ซ้ำกับข้อหนึ่งกับข้อสองที่เราเลือกไปแล้ว ถูกไหมแสดงว่าหลักการทำงานก็จะมีทั้งหมดประมาณสามขั้นตอนถูกต้องไหมลูกอ่ะมาลองมาลองดูกันนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะลูกเด็กๆต้องเลือกเลขโดดมาหนึ่งตัวจากเลขโดดทั้งหมดกี่ตัวลูก สิบตัวใช่ไหม ทำไมถึงเป็นสิบตัวมันก็จะสามารถทำได้ทั้งหมดสิบวิธี ทำไมถึงเป็นสิบวิธี ครูจะแตกให้ดูทีละอันนะสมมติว่ากรณีที่หนึ่งลูกหนูใช้เลขศูนย์ทั้งสี่ตัวได้ไหม ได้กรณีที่สองใช้เลขหนึ่งทั้งสี่ตัวได้ไหมได้จะใช้เลขสาม สี่ตัวเลยก็ได้ใช้เลขสี่ สี่ตัวเลยก็ได้ใช้เลขห้า สี่ตัวเลยก็ได้เนี่ยเลือกใช้ได้เลยจนถึงเลขเก้า สี่ตัวเพราะฉะนั้นก็จะสามารถทำได้ทั้งหมดสิบวิธีที่แตกต่างกันถูกต้องไหมลูกอ่ะจากนั้นขั้นที่สองเด็กๆก็ต้องเลือกตัวอักษรพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่มาหนึ่งตัวใช่ไหมครับเอามาซ้ำ ใช้ซ้ำทั้งหมดสามครั้งถูกไหมเพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถเลือกพิมพ์เล็กก็ได้หรือพิมพ์ใหญ่ก็ได้จะได้กี่วิธีลูก ก็ต้องเป็นยี่สิบหกบวกยี่สิบหกใช่ไหมครับหรือว่าห้าสิบสองตัวก็สามารถทำได้ห้าสิบสองวิธีคือเด็กจะใช้ A เล็กทั้งหมดสามตัว B เล็กทั้งหมดสามตัวจนไปกระทั่งถึง C เล็กทั้งหมดสามตัวหรือจะใช้ A ใหญ่สามตัว B ใหญ่สามตัวจนกระทั่งถึงตัว C ใหญ่สามตัวก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นสามารถทำได้ทั้งหมดห้าสิบสองวิธีจากนั้นพอถึงขั้นตอนที่สามเด็กต้องเลือกอีกหนึ่งตัวใช่ไหม หนึ่งตัวนี้จะต้องเลือกเป็นเลขโดดก็ได้หรือภาษาอังกฤษอีกหนึ่งตัวก็ได้แต่มีข้อแม้ว่าต้องไม่ซ้ำกับขั้นตอนที่หนึ่งกับขั้นตอนที่สองเพราะถ้ามันซ้ำปุ๊บมันจะเป็นอะไรลูกเลขถ้าสมมติหนูเลือกเลขโดดมาซ้ำกับขั้นตอนที่หนึ่งใช่ไหมลูกจากเดิมมันจะต้องใช้ซ้ำสี่ตัวมันจะเป็นซ้ำห้าตัวมันจะไม่ตรงตามที่โจทย์กำหนดเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเลือกจากที่เหลือจะเหลือเท่าไหร่อ่ะเลขโดดจริงๆมันต้องใช้ได้สิบใช่ไหมลูกแต่มันใช้ไปแล้วหนึ่งตัวก็จะเหลือเก้า ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ก็ได้จริงๆต้องใช้ได้ทั้งหมดห้าสิบสองตัวแต่มันใช้ไปแล้วหนึ่งตัวก็จะเหลือห้าสิบเอ็ดนั่นหมายความว่าเด็กๆจะเหลือทั้งหมดหกสิบตัวให้เลือกได้ใช่ไหมครับ ทันนะ เพราะนั้นตอนนี้เด็กๆมีวัตถุดิบครบแล้วนะ มีตัวเลขที่จะใช้ซ้ำสี่ตัวหนึ่งและมีตัวอักษรที่จะใช้ซ้ำทั้งหมดสามตัวอีกหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วมีตัวหนึ่งคือตัวที่เหลือลูก เด็กๆสามารถทำได้หมดหกสิบวิธีก่อนนะ เติมหมดนะ ตอนนี้นะครับเราได้หมดแล้วนะว่าจะเอาตัวเลขไหนซ้ำตัวอักษรภาษาอังกฤษไหนซ้ำแล้วก็อีกตัวนึงที่เหลือจะเป็นอะไรนะครับ เราก็จะเอาเขามาเรียงสับเปลี่ยนทั้งหมดแปดตำแหน่งเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้ามันเป็นแปดตัวที่ไม่ซ้ำกันเลยอ่ะเด็กๆก็ตอบได้เลยใช่ไหมครับก็คือแปด fact แต่ปรากฏว่าในแปดตัวเนี้ยมันมีสิ่งของที่ซ้ำใช่ไหมก็คือมีเลขตัวเลขตัวเดิมอ่ะซ้ำกันสี่ตัว แล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ตัวเดิมอ่ะซ้ำกันทั้งหมดสามตัวถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นการจัดเรียงจริงๆมันต้องได้แปด fact ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วใช่ปะลูก มันมีของซ้ำต้องหารออกใช่ไหมครับอ่ะมาเติมคำนะปรากฏว่าในตัวในทั้งหมดแปดตัวที่จะเอามาเรียงตรงนี้ครับมันจะมีเลขโดดที่ซ้ำกันอยู่ทั้งหมดสี่ตัวแล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ที่ซ้ำกันอยู่อีกสามตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราจะจัดเรียงสิ่งของที่ไม่แตกต่างทั้งหมดอ่ะก็จะได้ทั้งสิ้นแปด fact ส่วนสี่ fact สาม fact หนึ่ง fact นั่นเองครับโดยที่สี่ fact ตัวนี้มาจากเลขโดดที่ซ้ำกันสี่ตำแหน่งสี่ตัวแล้วก็สาม fact ตัวนี้มาจากตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ซ้ำกันสามตัวส่วนหนึ่ง fact ตัวนี้ก็คือที่เลือกมาแล้วมันไม่ซ้ำใครเลยอีกหนึ่งอีกหนึ่งวิธีนะครับเพราะฉะนั้นครูกระจายมาแล้วก็จะกลายเป็นสองร้อยแปดสิบวิธี เด็กๆทำงานทั้งหมดสี่ขั้นตอนใช่ไหมครับงานต่อเนื่องกันเด็กจับทั้งสี่ขั้นตอนมาคูณกันครับก็จะเป็นสิบคูณห้าสิบสองคูณหกสิบคูณกับสองร้อยแปดสิบนั่นหมายความว่าเด็กๆจะสามารถสร้างรหัสตามเงื่อนไขเนี้ยที่แตกต่างกันได้ทั้งหมดสิบคูณห้าสิบสองคูณหกสิบคูณสองร้อยแปดสิบรหัสนั่นเองครับขออนุญาตติดเลขไว้เนาะเลขค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะครับเด็กๆสามารถนำความรู้ตรงนี้ครับไปใช้ทำแบบฝึกหัดที่สองนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดได้เลยนะครับ หลังจากที่เด็กๆดูวิดีโอเนี่ยแล้วเกิดข้อสงสัยเกิดขึ้นมาหรือว่าทำแบบฝึกหัดแล้วเกิดข้อสงสัยนะครับเด็กๆสามารถเก็บคำถามไปถามครูประจำวิชาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากครับ